กลับสวัสดีมิตรรัก nubwo ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวอุปกรณ์ gaming กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบรนด์ nubwo ธรรมดานะครับผมเป็นในส่วนของ Cooler Pad นั่นเองนะครับ ใครที่กำลังตามหาพัดลมโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ คลิปนี้นี่ห้ามพลาดเลยนะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นนะผมฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะครับ nubwo X Official นะฮะ โอเค เรามาดูอุปกรณ์สำหรับวันนี้กันนะครับ อย่างที่บอกไปมันคือ Cooler Pad นะครับ ชื่อรุ่นของมันคือ เอ็น เอฟ สองสามห้า นะครับ ชื่อของเขาเลยก็คือ KARISHMA นั่นเองนะครับ นี่ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็น Notebook Stand and Cooling Pad นะครับ จะ Cooling Pad Cooler Pad ก็เอาเถอะนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องก่อนแล้วกันนะครับว่าเขามีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ อ่าเริ่มจากตรงนี้ก็เป็นตัวชื่อรุ่นนะครับผมนี่ KARISHMA นะฮะ แล้วก็เป็นในส่วนของฟังก์ชันให้ดูเล็กๆ น้อยๆนะครับ ตรงนี้จะบอกตัวปรับองศาของตัว stand นะครับผมที่บอกว่าสามารถปรับได้ สี่ ระดับนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัว ยู เอส บี ที่มีมาให้ สอง พอร์ตด้วยกันนะ แล้วก็อันนี้เหมาะสำหรับการที่วางโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ให้ดูแรงลมว่าเป็นอะไรยังไงนะฮะ ทางลมเป็นแบบไหน เป็นแบบ Ergonomic Gaming ด้วยนะครับ ก็คือเหมาะกับสรีระของคนนั่นเองนะครับนี่แล้วก็เป็นภาพรวมให้ดูนั่นแหละนะ แล้วก็บริเวณฝั่งนี้จะเป็นตัวฟีเจอร์แล้วก็ตัวสเปคนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดกันในวันนี้นั่นเองนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะครับ อย่างแรกเลยนะผมนั่นก็คือตัวสายของเขานั่นเองนะครับ จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A ทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type A แบบนี้เอาไว้เชื่อมต่อตัวโน้ตบุ๊กแล้วก็ตัว stand นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะจ่ายกำลังไฟให้ได้นั่นเองนะ แล้วก็จะเป็นตัวขาตั้งของเขานั่นเองนะครับ ก็คือจะเอาไว้เสียบบริเวณด้านล่างของตัว stand นั่นเองนะครับ บริเวณตรงนี้เนาะปึ๊บปึ๊บเอาไว้ปรับระดับได้นะครับผมวิธีการใส่ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็เขาจะมีตัวร่องใหญ่ๆแบบนี้อยู่ใช่ไหมแล้วก็เสียบตัวขาของเขาแบบนี้เข้าไปตรงกลางปึ๊บ อ่าแบบนี้แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาแล้วแต่เรานะครับผมอยู่ที่โน้ตบุ๊กของเราว่ามีขนาดเท่าไหร่นั่นเองนะครับสมมติผมจะเลื่อนไปสุดเลยแล้วกันนะซึ่งตัวขาของเขานะครับก็จะมีตัว anti slip นะครับผมหรือว่าตัวกันลื่นมาด้วยนะฮะนี่ แล้วก็เสียบอีกด้านหนึ่งปุ๊บตัวนี้สามารถปรับได้นะครับอย่างที่บอกไปปุ๊บนี่จะออกมาอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็น เข้าไปข้างในแบบนี้ก็ได้นะครับเหมาะสำหรับโน้ตบุ๊กตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับเรามาดูสเปคกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเรื่องวันที่ Dimension เลยนะฮะตัว Dimension ของเขานะครับจะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบคูณสองร้อยหกสิบห้าคูณสามสิบสามมิลลิเมตรนั่นเองนะครับก็เป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับแต่ก็สามารถรองรับโน้ตบุ๊กที่มีขนาดถึง สิบเจ็ด นิ้วได้เลยนะครับผมก็ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่ นึ่งจุดศูนย์ห้า กิโลกรัมนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวรอบพัดลมของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็ขนาดของตัวพัดลมนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนั่นเองนะครับก็เป็นขนาดที่กลางๆเนาะไม่ได้ใหญ่มากมันก็จะมีใหญ่กว่านี้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับแต่ตัวนี้ก็แค่หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะขนาดของพัดลมก็ประมาณนี้เลยนะเห็นไหมว่ามันจะเป็นใสๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีกรอบอะไรมากั้นนะฮะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาดูที่ตัววัสดุเลยแล้วกันนะครับตรงกลางเนี่ยจะครอบด้วยตะแกรงแบบนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ด้านข้างจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส เช่นเคยนะครับผมแล้วจะมีตัวลายของเขานะครับเป็นจุดๆๆๆแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถจับตรงนี้ได้นะครับก็จะมีรูเป็นด้ามจับมาให้นี่แบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ถึงตัวพัดลมแน่ๆนะฮะเวลาเราสอดเข้าไปแบบนี้นะครับผมนะโอเคแล้วก็บริเวณตะแกรงตรงนี้นะครับผมก็จะมีตัว anti slip อีก สี่ จุดด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับกันลื่นเลยกันโน้ตบุ๊กสัมผัสกับตัวตะแกรงแข็งๆด้วยนะครับผมมันจะได้ว่า soft นิดนึงเนาะแล้วก็มีตัวโลโก้ nubwo ตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ตัวด้านหลังของเขานะครับก็จะเป็นที่รับลมนั่นเองนะครับนี่ก็สามารถรับลมตรงนี้ได้นะฮะดูดเข้าด้านหลังนะแล้วก็ไปออกด้านหน้านะครับเพื่อที่จะได้โดนตัวโน้ตบุ๊กของท่านเต็มๆนั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปมันสามารถปรับระดับได้สี่ระดับนะครับผมนี่เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะนี่เราก็ทำการยกอันนี้ขึ้นมาใช่ไหมมันก็มีตัวขาตรงนี้มาให้อยู่นะแล้วก็จะมีตัวร่องตรงขานี้อีกเป็นสี่อันนะเราก็สามารถปรับระดับได้ตามความใจชอบของเราเลยปึ๊บอ่านี่ก็ระดับหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ระดับสอง สาม สี่ไล่ไปนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ความถนัดของแต่ละคนนะครับว่าถนัดในระดับไหนนั่นเองนะครับเวลาเราไม่ใช้แล้วก็พับเก็บแบบนี้นะครับอ่าซึ่งจริงแล้วอย่างที่บอกไปน้ำหนักมันไม่ได้หนักอะไรมากนะครับเราก็สามารถพกพาไปแบบว่าใส่กระเป๋าอะไรอย่างนี้ได้นะโน้ตบุ๊กเครื่องนึงก็จบๆเลยนะครับด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะมีรูเสียบ ยู เอส บี อยู่สองพอร์ตด้วยกันนะครับรูนึงเนี่ยเราใช้เสียบเพื่อจ่ายพลังงานแน่ๆแหละแล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งเราก็สามารถเอามาเสียบมงเสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนั่นเองนะครับเวลากดก็จะเปิดเครื่องมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเวลาเปิดเครื่องแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับไปอ่ะเดี๋ยวเราเรามาเปิดเครื่องกันนะครับผมตอนนี้เสียบสายไปแล้วกดเปิดปุ๊บอ่าก็จะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ลมก็จะเย็นๆออกมานะฮะอย่างที่บอกไปว่าลมจะเข้าจากด้านหลังแล้วก็มาออกด้านหน้าตรงนี้นะครับให้สัมผัสกับตัวโน้ตบุ๊กของเราถ้าเรา วันโน้ตบุ๊กอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบห้า นิ้วนะครับผมก็จะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมขนาด สิบห้า นิ้วนะถ้าคนเอา เจ็ด นิ้วใช้ก็จะฟิตกว่านี้นิดนึงนะผมแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้นะครับนะแค่มันจะฟิตฟิตหน่อยเท่านั้นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัว Cooling Pad เอ็น เอฟ สองสามห้า นะครับถ้าใครสนใจเจ้าตัว เอ็น เอฟ สองสามห้า ตัวนี้เนี่ยผมก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะผมตามร้านสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม nubwo X Official นะครับส่วนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในการรีวิวหน้านะครับผมสวัสดีครับ